สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ แพรค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาลูกค้ามาดูเป็นหมวดกางเกงกีฬาผ้าร่มนะคะลูกค้าจะเป็นงาน USA รับ SP ค่ะ น้ำหนัก 45 กิโลกรัมนะคะลูกค้าจากกระสอบนี้ราคา 7,000 บาทจำนวนชิ้นประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ 130-150 ชิ้นนะคะตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ 45-46 บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะลูกค้าจ๋าสวัสดีวันหยุดของลูกค้าด้วยค่ะลูกค้าจ๋ารายการแรกของเราเป็นกางเกงกีฬาผ้าร่มค่ะ
อ่า ใช่แล้ว
ใส่ออกกำลังกายได้ใส่ลำลองได้นะคะลูกค้าจ๋าคือแบบว่าแล้วเป็นแบบว่า
ได้ ใช่ค่ะ
free size ด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
ตัวนี้เป็นของโอนาวีค่ะลูกค้าจะเป็นไซส์ M นะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเอวยางยืดแล้วก็มีเชือกผูกมาให้แบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะต่อด้วยไนกี้อีกสักตัวค่ะลูกค้าจ๋าใครถามหากางเกงผ้าร่มตอนนี้กลับมาแล้วนะคะลูกค้าจ๋าคุ้มคุ้มยั่วๆเลยกระสอบนี้
อ่า
7,000 บาทเท่านั้นจ้า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะ 7,000 บาทเท่านั้นได้ทั้งหมดนี้เลยได้ตามที่เรารีวิวครบทุกตัวสำหรับลูกค้าท่านใดที่ CF เป็นกระสอบรีวิวนะลูกค้าจะแถมตัวนี้เป็นงานเกรด
ใช่ค่ะ
A ด้วยนะลูกค้าจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหาย 5-15% ตามเกณฑ์ของบริษัทบัคเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า RCF ได้เลยลูกค้าจ๋าขายงานแนวกีฬาอยู่แล้วขายเสื้อผ้ากีฬาอยู่แล้วอยากให้ลูกค้านำตัวนี้ไปขายด้วยค่ะลูกค้าจ๋าไปคัดทำราคาได้นะคะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ของเขามีคะมาอยู่ในนี้เลย
ใช่แล้วจ้ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักเลยค่ะลูกค้าจ๋าหรืออาจจะเป็นแบรนด์เฉพาะกลุ่มของเขาอาจมีติดมาบ้างนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าทรงขาเป็นขาปล่อยขาจ้าลูกค้าจ๋าในนี้คือมีมาหมดเลยแต่ว่าไม่ได้การันตีนะว่าจะเจอแบบไหนมาเยอะหรือว่ามาน้อยนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่ามีติดมาในกระสอบเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้นะคะหมวดนี้ใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงทั้งคุณผู้ชายเลยลูกค้าจ๋าบางตัวของเขามีซับในให้
อ่ะใช
บางตัวไม่มีซับในนะคะลูกค้าจ๋าแล้วแต่แบบว่าแล้วแต่แบรนด์ของเขาด้วยนะคะ
่ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะ under จ้า
แล้วแต่รูปแบบแล้วแต่แบรนด์เลยนะลูกค้าจะผ้าหนาผ้าบางตัวนี้มีคละนะลูกค้าจากคละมาเลยบางตัวอาจจะเป็นผ้าบางๆแต่ว่ามีซับในให้ก็มีบางตัวเป็นผ้าหนาลูกค้าจะไม่มีซับในให้ตัวนี้ก็มีมาลูกค้าอาจจะต้องนำไปเช็คดูอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าสำหรับใครที่ได้ไปก็คือคุ้มเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเป็นแนวแบบกีฬาก็มีหรือจะเป็นออกแบบแฟชั่นแบบนี้ลูกค้าจากก็มีมาเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า7,000 บาท 7,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าขายแนวกีฬาอยู่แล้วสนใจหมวดนี้เพิ่มเติมและอยากได้ส่วนลดด้วยแนะนำ3กระสอบค่ะลูกค้าจ๋าได้ส่วนลดด้วย
ถูกต้องจ้ะ
1,000 บาทได้เป็นสมาชิกกับทางบัคด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะได้ส่วนลด 1,000 บาทจ่ายยอดเพียง 20,000 บาทเท่านั้นได้เป็นสมาชิกกับทางบ่ริษัทบัคด้วย
ใช
เป็นสมาชิกกับทางบริษัท BUC ลูกค้าจากคุ้มมากนะ คุ้มมาก
จริงค่ะ
ลูกค้าจ่ายสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นคืออยากแนะนำเลยนะว่าอยากให้เป็นสมาชิกนะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
แต่สำหรับใครที่เป็นอยู่แล้วนะลูกค้าจ๋าฝากโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้เอาไว้ด้วย วันนี้วันที่
ค่ะ
19 แล้วนะลูกค้าจากใกล้จะสิ้นเดือนแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้
ค่ะ
CF นะโปรโมชั่นต่างๆของเราภายในเดือนนี้นะคะลูกค้าจ๋าสินค้าราคาพิเศษฝากเอาไว้ด้วยนะลูกค้าจ๋ามีแบบหลากหลายรายการเลยนะสำหรับใครที่สนใจนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยลูกค้าจ๋าเบอร์โทรที่ขึ้นหน้า Facebook อยู่ตอนนี้ค่ะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้หรือจะนำไป add ไลน์ก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้ว
ได้ทุกเบอร์เลยนะแต่ต้องเป็นเบอร์ที่ขึ้นหน้าเพจเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋านอกเหนือจากเบอร์นี้ก็คือไม่สามารถโทรได้หรือว่า add ได้นะเพราะว่าไม่ใช่ของบริษัทบัคเรานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าโพสต์นะหน้าไลฟ์สดนี้ลูกค้าจ๋า6เบอร์ลูกค้าเลือกได้ทุกเบอร์เลยนะคะ
ใช่ค่ะอันไนกี้อีกสักตัวจ้า ป้าดเรื่องแบรนด์มีค้ามาเลยนะคะลูกค้าจ๋า
จริง
Under มีมาไนกี้มีมานะคะ
มีมา ใช่แล้ว
Forever 21 มีมาแล้วก็
อ่ะ
Speedo นะคะลูกค้าจ๋า
จะเป็น Reebok ก็มีนะ
อ๋อมี Reebok ด้วยใช่ไหมคะ
ลูกค้าจ๋ามี Reebok มาด้วยไม่แน่ใจเมื่อกี้
ค่ะ
Under Armour ไปหรือยังนะเพราะว่ามี
ไปแล้วใช่ลูกค้าจ๋าหลากหลายแบรนด์เลยนะคะ
Under Armour มีมาด้วยอยู่ อ่ะ อันนี้แชมเปี้ยนค่ะลูกค้าจ๋าสีดำล้วนลูกค้าจ๋าเป็นงานของแชมเปี้ยนก็มีมานะสำหรับใครที่แบบเป็นงานกีฬาอยู่แล้วเล่นไข่เล่นหมดนี้อยู่แล้วลูกค้าจ๋าอันนี้ของ
ป้าด ค่ะ
Fila ค่ะ
อ่ะของพี่เป็นไนกี
ลูกค้าจ๋า CF ไป้ได้เลยนะลูกค้าจ๋าขายเพิ่มเติมที่ร้านได้เลยเพราะว่าตัวนี้แบรนด์นี้ค่อนข้างมาเยอะนะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นงานแฟชั่นแบบนี้ก็มีนะลูกค้าจ๋าคละๆมาในกระสอบเลยนะแต่ว่าตัวนี้เป็นป้ายห้อยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นป้ายห้อยนะคะ
จ้ะ ค่ะ ใช่ค่ะอันไนกี้อีกสักตัวค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์นะคะมีค้ามาเลยขอสตาร์ทแต่ไซส์ M ค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้ว
ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL มีมาค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าส่วนใหญ่ของเขาเป็นงานเอวยางยืดนะคะบางตัวไซส์
ใช่ค่ะ
S ใส่กับไซส์ M ได้
ได้
ไซส์ M ใส่กับไซส์ L ได้ค่ะลูกค้าจ๋าเรียกว่างาน
ได้จ้ะ
free size ก็ว่าได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะสามารถใส่ได้หลากหลายเลยนะเพราะว่าเรื่องไซส์ตัวนี้มีคละนะคะลูกค้าจะบางตัวอาจจะเป็นเอวฟิตหรือว่าอาจจะเป็นเอวยางยืดลูกค้าจ๋าแต่ว่าส่วนใหญ่จะเน้นไปที่เป็นเอวยางยืดแล้วก็มีเชือกผูกมาให้ด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยเลยเป็นแฟชั่นมา
เฮ้ยตัวนี้สวยจังเป็นแฟชั่นด้วย ใช่ค่ะ
ใส่เป็นแฟชั่นก็ได้
เก๋นะ
ใส่ออกกำลังกายก็ดีค่ะลูกค้าจ๋า
สำหรับใครที่แบบ ชอบแบบแต่งตัวแนว street นะลูกค้าจะเอาตัวนี้ไปได้เลยคือคุ้มมากจะเอาไป
ใช่
หารกับเพื่อนก็ได้
ได
จะเอาไป้ใส่เล่นใส่ทำงานใส่ปกติใส่ไปเที่ยวก็ได้หรือว่าเอาไปใส่เล่นใส่เที่ยวแบบใส่ไม่หมดลูกค้าจะแบ่งออกมาขายเพื่อทำกำไรเพิ่มเติมก็ได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ต้นทุน 46 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าตัวไหนเป็นงานแบรนด์ลูกค้าสามารถคัดแยกทำราคาได้หรือลูกค้าที่แบบว่าขายแนวกีฬาอยู่แล้วนะคะจับ mix จับ match กันได้ค่ะเอาไป mix กับเสื้อก็ได้
ได้
เอาไป mix กับเป็น sport bra ก็ได้ลูกค้าจ๋า
ไม่ได้
สวยๆยั่วๆเลยทำราคาได้ที่หลากหลายเลยนะคะลูกค้าจ๋าแต่สุดคุ้มมากๆอยู่ในนี้ค่ะลูกค้าจ๋า กระสอบละ 7,000 ต้นทุนต่อตัว 46 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า46 บาทเท่านั้นนะไปขายตัวละ100ก็ได้นะ
ได้จ้ะ
ลูกค้าจ๋าทั้งร้านตัวละ100นะคือคุ้มมากนะคะลูกค้าจ๋า
คุ้มจริงค่ะ
หรือว่าจะเป็นตัวไหนที่เป็นแบรนด์ดังๆลูกค้าจ๋าไปขายประมาณ120 150ก็ได้นะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้า8ท่านด้วยนะคะสวัสดีคุณแม่พี่ณโมและน้องนาทีนะคะสีกรมชายมีไหมคะอันนี้หมายถึงกางเกงหรือหมายถึงหมวดไหนคะลูกค้าถ้าเป็นกางเกงกีฬาผ้าร่มของเราขายยกกระสอบนะคะมีคะสีสันเข้ามาอยู่ในนี้เลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องสีสันในนี้คือมีคละมาเลยนะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นสีดำสีกรมสีเทาลูกค้าจ๋าโทนสีสันก็มีไม่ว่าจะเป็นเขียวส้มเหลืองนะลูกค้าจ๋าสีแดงก็มีมาสีฟ้าสีม่วงในนี้คือมีคละมาหมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าไม่ได้ fix ว่าจะมีสีไหนมาเยอะหรือว่ามาน้อยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะสอบถาม
ไม่ใช่สิ ไม่ได้ fix ว่าจะเป็นสีไหนล้วนนะคะลูกค้าจ๋าเพราะในนี้แบบเราจะมีคละๆกันเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะทักหาแอดมินก็ได้หรือจะ add ไลน์เบอร์โทรที่หน้า Facebook ก็ได้นะคะหรือว่าจะทักหา อะไรนะ
อะไร
add ไลน์ของ Official ของเราก็ได้นะคะพิมพ์ at นำหน้าตามด้วย BUC Thailand นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะไม่สะดวกคุยกับพนักงานขายลูกค้าจะสามารถติดต่อแอดมินได้เลยไม่ว่าจะเป็นผ่าน Facebook ที่ไลฟ์สดนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็น Line แอดก็ดีนะลูกค้าจะแต่ว่าอยากให้ติดต่อกับพนักงานขายโดยตรงเพื่อความสะดวกและรวดเร็วกว่านะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะสะดวกช่องทางไหนสามารถติดต่อได้เลยนะคะลูกค้าจะกลับมาที่หมวดนี้อีกครั้งค่ะลูกค้าจากกางเกงกีฬา
จ้ะ
ผ้าร่มของเรานะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่แบบว่า
อุ๊ยอีบิส
ตามหาอยู่นะคะอยากให้ลองอยากให้นำไปทำกำไรนะคะลูกค้าจ๋ายิ่งขายประจำอยู่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
ชอบตัวนี้จัง
สามารถเอาไปคัดแยกทำราคาได้นะคะอุ้ยสวยอะ
ใช่ตัวนี้เป็นแบบกระเป๋าข้างด้วย
เหมือน ใช่ใช่เหมือนทรงช่างเนาะ
คาโก้เนาะมาคาโก้เหมือนช่างนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าตัวนี้มีกระเป๋าแบบ1
ใช่ค่ะ
2ลูกค้าจ๋า3 4ก็ 5 6
เอาไว้ซ่อนตังแฟนได้นะคะ
ไม่มีแฟนให้ซ่อน ไม่มีแฟนให้ซ่อน
อ่ะลูกค้าจะไม่มีแฟนก็ผ่านค่ะลูกค้าจะเอาวิวสันจ้า
ใส่ได้เหมือนกันนะลูกค้าจะไม่มีแฟนก็ใส่ได้นะคะซ่อนเงินตัวเองค่ะลูกค้าจ๋า
สวัสดีคุณขวัญด้วยนะคะเสื้อเชิ้ตเด็กมีไหมตอนนี้สินค้าหมดนะคะลูกค้าจ๋าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้หรือว่าถ้าลูกค้าสนใจจองนะคะสามารถ ดีลกับพนักงานโดยตรงได้หรือทักหา inbox ได้นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะลูกค้าจะสนใจเป็นสินค้าหมวดไหนสอบถามได้นะลูกค้าจะบางหมวดอาจจะมีพร้อมส่งหรือบางหมวดอาจจะเป็นสินค้าเปิดจองลูกค้าจะทักเข้ามาพูดคุยสอบถามขอดูรีวิวก่อนได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสอบถามข้อมูลได้นะคะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นหน้าไลน์ก็ได้หรือว่าเป็นหลังบ้านนะคะเป็นทาง inbox นะคะลูกค้าจ๋าก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าแบบว่าเป็นรายการที่เรายังไม่มีพร้อมส่งลูกค้าจ๋าสามารถฝากชื่อเบอร์โทร
ใช่แล้ว
กับ แอดมินของเราได้นะคะเดี๋ยวจะมีพนักงานลงคิวจองไว้ให้นะคะ
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะแต่ระยะเวลาตัวนี้ลูกค้าจะอาจจะขึ้นอยู่กับสินค้านะลูกค้าจะ
ในแต่ละรอบนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าแต่ละรอบสินค้าของเรามาไม่เท่ากันนะแต่ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาลูกค้าจะจุกๆเลยนะ3 ตู้จุกๆเลย
ใช่เมื่อวันเสาร์งานไอทีเนาะ
เมื่อวานลง IT เมื่อวันก่อนๆลง
ใช่
SP ไปลูกค้าจ๋า2
ค่ะ
SP 2 ตู้กับ IT 1 ตู้นะลูกค้าจ๋าแน่นๆจุกๆโกดังเลยนะลูกค้าจ๋าสำหรับอาทิตย์นี้นะถ้าขนส่งราช้ายังไงลูกค้าจ๋าต้องขออภัยนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาตู้ลง3ตู้นะลูกค้าจ๋าจะทาง
ใช่ ใช่ค่ะ
ยังไงทางบัคของเราจะเร่งกระจายสินค้าให้ลูกค้าทันทีนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ารองาน รองานเป็นแบบว่างานแยกประเภทของเราก็มีเข้ามาแล้วนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่างานที่เป็นรวมทั้งของ
ใช่จ้ะ
US และญี่ปุ่นในกระสอบเดียวกันของเราก็มีเข้ามาเพิ่มเติมแล้ว
มีเข้ามา
ลูกค้าจ๋าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มได้นะคะ
ลูกค้าจ๋าถ้าได้ดูรีวิวเมื่อวานหรือว่าลูกค้าท่านใดที่แบบดูอยู่แล้วแบบอยากดูรีวิวลงตู้เมื่อวานของเราสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ย้อนหลังค่ะ
ย้อนหลังได้เลยเพราะว่ารายการแต่ละรายการ IT เมื่อวานคือแบบแน่นมากจุกๆสวยๆนะลูกค้าจ๋ามีหลากหลายหมวดเลยไม่ว่าจะเป็นงานเด็กงานคุณผู้ชายคุณผู้หญิงกางเกงยีนเสื้อยืดกางเกงคาโก้ลูกค้าจ๋ากางเกงคอตตอนมีหลากหลายมากหรือว่าจะเป็นเสื้อลายสก๊อตมีก็มีนะ sport bra ยกทรงก็มีสำหรับใครที่สนใจนะคะลูกค้าจ๋าไปดูรีวิวเมื่อวานแล้วลูกค้าจ๋าสนใจหมวดไหนแคปไปถามแอดมินก็ได้หรือว่าจะสอบถามเข้ามาก็ได้ว่ามีเป็นหมวดนี้หรือเปล่านะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เดี๋ยวให้ลูกค้าไปลุ้นอีกรอบนะคะสำหรับกางเกงกีฬาขายาวนะคะ
ไปแล้วไปแล้วนะคะลูกค้าจ๋า ขออนุญาตทวนรายการนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นกางเกงกีฬาผ้าร่มขายาวนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA ล็อต SP ค่ะน้ำหนัก 45 กิโลกรัมนะคะราคา 7,000 บาทจำนวนตัวประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ 130-150 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ 46 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากไว้อีก2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ